ครับมา 12 ปันนานะครับ เราก็ต้องมาเที่ยวชมหมู่บ้านไทลื้อ ซึ่งเป็นประชากรหลักที่อาศัยอยู่ที่เมือง 12 ปันนาครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยวชมหมู่บ้านไทลื้อบ้านหัวนานะครับ เป็นหมู่บ้านไทลื้อที่ได้รับการอนุรักษ์นะครับ โดยรัฐบาล ท้องถิ่นของ 12 ปันนานะครับ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมภายในหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนี้ก็จะอนุรักษ์ไว้มีอยู่ประมาณ 40 ครอบครัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะตีกลองตีฆ้องเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบนี้ ตีฆ้องตีกลองนะครับ ให้มาต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมหมู่บ้านแบบนี้นะครับ
ไต้ลือ มาแอวหาไต้ลือเป็นญาติเป็นโกกันนะ
ห่อผ้า จำหกจำป้าย
เล่าก็เฮ็ดก็เล่าก็มี
เราก็ตำจอก เราตำจอก
那这个是我们的斗鸡啦，看吧。哎，这个就是斗鸡啦。啊，我们的斗鸡是男人的娱乐。哎，男人就是你们当地打牌呀，开心。拿来打一下。
两个男人
哎，没有用鸡来打。
我知道呀，就是弄鸡来斗。
哎，对。
那个鸡斗赢了。
赢了，赢的话，这个也有面子呀。好吧。啊，这个对，这个我家还有。
给你们大家介绍一个很好的东西，大家来看一下。大家看到了吗？这个果
เส้นเท่าไรยาย
อันนี้10 หยวน
10 หยวน10 หยวนก็
นี่10 หยวน
50 บาท
อันนี้ก็10 หยวน
แล้วเนี่ย
อันนี้มาเป็นนี่10 หยวนอันนี้เป็นนี่10 หยวน3อัน
อันนี้เปิดห้องอย่างนี้ไม่อย่างนี้
หมากยางจ้า
หมากยาง หมากยางเนาะ
10 หยวน10 หยวน50 บาท
อันนี้เนี่ยกว่าซื้อส่งเหรียญอันนี้ดี เอาอันนี้ลูกกินอันนี้ก็ดี
อันนี้ไปแขวนหน้าบ้านนี่เนาะ
อันนี้นี่菩提子นุ้ย菩提子10 หยวน
10 หยวน
แขวนหน้ารถอ่ะแขวนหน้ารถดีเดินทางปลอดภัย
10 หยวนก็50 บาท
50 บาท55 บาท ข้างบ้านไม่มีตะปูอ่ะมันเป็นเสียบไป
คือเขา 想跟他们丢啊！想他们丢啊，这样不出去啊！
เราข้าวโพดครับพี่ ครับ
ยายมันตักนะ
มาหันรู้ ก็ว่า
กี่ดีกี ยายไม่เท่า กี่ดีกี จะได้ยินว่าชิม ความแรงกี่ดีกี
เอ๊เขาเรียกว่าอะไร
80 ดีกีเขาว่าไง ภาษา
อันนี้เป็นเหล้ามดเลยครับนี่ อ๋อ
ข้าวสาลีข้าวสาลี ข้าวสาลี
เอาละชิมนะชิมนะ
บอกแพง
ขวด15 หยวน ขวดน้อยนี่15 หยวน
ขวดใหญ่ขวดใหญ่ซาว
ถ้าเป็นแก้วใหญ่นี่ซาว
บ่กินไรนะเอาคนละจอกนะ
บอกกินหลายขวดเอาคน
มันมีบ่
นี่เขาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ข้าวนี่แก้วใหญ่
เมาเลย
แก้วน้อยนี่
สาลี่วะ โอ้เรามัดสาลี่
น่าเศร้า
ชิมไม่ค่อย
ใหญ่ๆนี่เศร้า
เศร้า
สร้างใหม่ เยอะเลยนะ
ลักษณะการสร้างบ้านของคนไทยลื้อนะครับสังเกตดูเสานะเสาเขาจะไม่ได้ฝังลงไปในดินนะครับเขาจะ วางไว้กับฐานปูนแบบนี้นะครับเพื่อที่กันพวกปลวกพวกแมลงที่จะมาแทะในส่วนของเสาไม้แล้วก็ตัวบ้านแล้วก็สังเกตดูว่า ในส่วนของตัวบ้านเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีพวกตะปูเลยเพราะว่าการสร้างพวกนี้จะใช้เป็นลักษณะเป็นลิ่มนะครับสลักกันเข้าไปแล้วก็เอาลิ่มต่อเข้าไปเพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็จะเป็นเรือนไทยลื้อแบบสไตล์เก่านะครับสไตล์ดั้งเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ เสาบ้านจะเยอะมาก คือไปเที่ยวชมนะครับวัดเก่าแก่ ใจกลางหมู่บ้านนะครับต้องเดินขึ้นเขามานิดนึงนะครับ ศิลปะการก่อสร้างก็เป็นแบบไทยลื้อนะครับ หลังคา สไตล์การสร้างของคนไทยลื้อก็จะเป็นกระเบื้องดินขอนะครับ ก็คือเกี่ยวตะขอซ้อนทับกันมานะครับ
โอ้
เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในพระวิหารกันนะครับ นึงหายไปแล้วแหละ หายตั้งนักหายบ้านหายอย่างไร รูปแบบการก่อสร้าง พระพุทธรูปนะครับก็จะคล้ายๆกับรูปแบบของทางพม่า แต่ทางพม่าเนี่ย รูปแบบของพระพุทธรูปเนี่ย น่าจะอิ่มเอมนะครับแล้วก็อ้วนมากกว่านี้นะครับแต่ ของไทยลื้อเนี่ยการก่อสร้างพระพุทธรูปน่าจะเรียวยาวๆนะครับ แล้วก็ พระพักตร์ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
เราค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป
ใช่ไหม เออใช่วัดหลวงอ่ะมันไม่ร้อนด้วยไง เฮิร์นวะ มีคนอยู่เฮิร์นวะ
อ๋อมีอยู่แต่ว่าเปิ้ลบอกว่า
อ๋อ
มีคนอยู่คนหนึ่งก็บอก
นั่งอยู่ตรงนั้นคน
พี่นาง ช่างเมียนเคยยิน
มือนี้ก็ได้นะหลังนี้ก็ได้เพราะเจ้าของ
ขึ้นไปได้ครับขึ้นไปหรอ
ไปนำไป
อ๋อนี่มันเป็นคนจีนอันนี้คนจีนจริงๆขึ้นได้ครับ
ขึ้นหลังนี่บอ
หลังไหนหลังพุ่นก็ได้ปะครับ
ปากันขึ้นหลังนี่บอ
ขึ้นไปเที่ยวชม ข้างบนครับ ข้างบนบ้านไปดูว่าความเป็นอยู่ข้างบนเขาอยู่กันแบบไหนยังไงบ้าง ถอดรองเท้าไว้นึง ฮะ ใช้เกิบขึ้นไปได้เหรอ
ใส่เกิบขึ้นมาได้ครับ
พอแล้วเดี๋ยวกลัวไปเปิดห้องนอน
ไม่เป็นไรครับ
ครับ คือเผลอๆไปดันไอ้ยา
ไอ้ยามาเลยไม่ต้องกลับเลย เอ๊ะเปล่า หลังคามันหมูโหกะฝนตกไหมหมูโหกะ มออ๋อ
ไม่ต้องคือ
พี่น้องคนไทย เคยไปเอว เคยไปเอวก็ไป เมื่ออยู่เนาะ
อันนี้เป็นก็ ขอโทษนะครับ กระเบื้อง
กระเบื้องดินขอนะครับเอาทับซ้อนทับซ้อน
กลับไม่ได้3 ปีแต่บอก
เจ้าของบ้านอ่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ย
รัฐบาลจ่ายให้ปีละเท่าไหร่นี่ รัฐบาลฮะ ผู้บ่จ้าง เอาอนุรักษ์ แต่ว่าทำมาหากิน
เฮ้ยเป็นร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ไม่ได้มาที่นี่
เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้วิถีชีวิตตั้งจึงก็น่าดูนะ เสียภาษีเยอะ
ขายของไม่แพง
โอ้นี่เป็นเฮิร์นใหม่ไม่ใช่เฮิร์นกะ เป็นเฮิร์นกะ นี่เป็นบ้านกะ โยนได้มาหลาย3 ปีอ่ะ
ได้มา3 ปี
ได้มา3 ปีแล้ว เคยอ่านมันเปิดกับเข้ามันได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวจินไปปนาก็ได้
ได้แล้วได้แล้ว มะเขือ ครับน้ำพริกมะเขือส้มเหรอ
น้ำพริกมะเขือส้ม
อ๋อ น้ำพริกมะเขือส้มแล้วมาเอาดำๆนี่ออกกันเนอะ
ดำๆมาออกนะ
ดำๆอร่อย
ไฟใหม่ให้
น้ำพริกมะเขือเทศครับใช่ครับ
ใส่เราเหอะน้ำพริกก็มะพริกก็ใส่เราเหอะ
ใส่น้ำปลาพองเหรอ
ใส่ผักโบใส่อันนี้นี่
อ๋อ
ผักป๋อมผักโบ
ผักป๋อมผักโบ อาหารไตลือเปิ้นห้องหยังสุรสน้ำปลาผอง
อันเนี้ย
เกลืออ๋อเกลือ
เกลือแต่ไปจิ้น
เกลือหวาน
เกลือหวานเกลือหวานไงเกลือหวาน
จิ้นอันห้องไปจิ้นหอยข้าวหอยข้าว ดำมาออกแล้วดำๆเลยไฟใหม่เหรอ
นี่มันใหม่นี่
ดำๆไฟใหม่ซ้ำ
ดู
ครับ
เขาสับด้วยเลย
ตำเข้าไปแบบนี้อร่อย
อันนี้น้ำพริกอะไร
น้ำพริกมะเขือส้มครับ
เขือส้ม
ครับ
น้ำพริกมะเขือส้ม
น้ำพริกมะเขือส้ม
มะเขือส้ม โนดีเนาะ
หอมหอมใส่ผักป้อมหอมหอมผักป้อม
ผักป้อม
ผักป้อมผักโบ
อันนี้ของมาเสื้อนี่คือ ผักป้อมเมืองมัน
อ๋อผักป้อมเมืองมานปอมเปอร์ปอมเปอร์
ปอมเปอร์อันนี้ของผักป้อมเมืองมัน
ผักป้อมเมืองมาน
บ่เหมือนกัน
เหมือนกัน แต่ปอมเปอร์นี่ เมืองโยนนี่มันจะใหญ่
อยู่ที่นี่เมืองแน่
อยู่เมืองแน่นะ
อ๋อนี่ของเมืองนี่เนาะ
อยู่เมืองแน่
เมืองไทย
เจียงไฮ้ เจียงไฮ้เจียงใหม่
เชียงใหม่อ่ะ
เจียงไฮ้เจียงใหม่
มือไปหอยไส้ตั้งลาวขามไปเนาะ
แม่นข้ามห้วยไส้ไป
ขามหอยไส้ไปเลย
ไปได้ไปได้แล้ว
มือแล้วมือแล้ว
มือเหรอ
มือนั้นมือเหรอเนี่ยบ่เมื่อได้3 ปีเหรอจ่อไข่นี่ ไข่ร้ายเหรอเนาะ
เป็นล็อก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  แล้วก็พอล็อกปั๊บพอคนมาเยอะปั๊บก็ทำร้านอาหาร มันก็ทีละ step
คาเฟ่
ค่อยๆไป
ใช่
เดินเที่ยวสบายๆครับในหมู่บ้านไทลื้อบรรยากาศดีมากร่มรื่น บ้านแต่ละหลังก็สามารถขึ้นไปชมข้างบนได้นะครับ ข้างในหมู่บ้านก็จะมีสินค้าหัตถกรรมก็คือเครื่องเงินนะครับ ซึ่งคนไทยลื้อก็ จะทำเครื่องเงินนำมาวางขายนะครับ เครื่องประดับของคนไทยลื้อก็คือเครื่องเงินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เขาก็จะนำมาวางขายในรูปแบบชากรแบบนี้นะครับ หวี
小的时候我就会搞这个东西，读那个小学的。